ไหนๆก็เดินเที่ยวแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาลองรีวิวบิ๊กซีดีกว่า บิ๊กซีที่ลาวจริงๆ เหมือนแบรนด์คนไทยป่ะบิ๊กซีเนี่ย เนาะ ดูเดี๋ยวเราไปดูบิ๊กซี นี่บิ๊กซีลาวเห็นปะ ด้านหน้านู้นปลายปลายเขียวๆเห็นปะ นี่นี่นี่ปลายเขียวๆเออบิ๊กซีลาว ถ่ายรูปบิ๊กซี อันนี้เมืองเมืองหลวง เก็บภาพเก็บภาพ นี่เดี๋ยวไปดูบิ๊กซีลาวกัน อืม ส่วนฝั่งนี้ที่เราเข้ามาเมื่อคืนนี้เขาเก็บร้านหมดละเห็นปะ เมื่อคืนนี้มีถนนคนเดินฝั่งโน้นก็ไปริมโขง เนาะตอนนี้เขาเก็บร้านหมดแล้ว อืม เดี๋ยวตอนนี้เราจะมารีวิวบิ๊กซีกันดีกว่า เล่นถ่ายรูป อ๋อ <coughs> ทุกอย่างของนำเข้าจากไทยหมดเลย <coughs> ดู เห็นไหม ภาษาไทยหมดเลย เหมือนขายที่บ้าน <coughs> เหมือนกัน เฮ้ยเหมือนกันบาเก็ตนี่อันนี้ของนำเข้าญี่ปุ่น เห็นปะ เหมือนบ้านเราเลย นี่ ของไทยส่วนมากนำเข้าจากไทยเนาะบิ๊กซีของสินค้าไทยปะ น่าใช่ อ๋อบิ๊กซีของคนไทยไง มันเคย เป็นสินค้าไทยนำเข้าของไทยหมดเลย นี่ไทยภาษาไทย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  อืมดู เห็นปะ ไทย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  original ค่ะ ทุกอย่างเป็นไทย original <laughs> พวกโซนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ อุ้ยกระป๋องเล็กสิบสี่พันกีบ นี่ กระป๋องเล็กสิบสี่พันสิบสี่ห้าเห็นปะ กระป๋องยาวยี่สิบโอ้โห ซื้อรูนี้มาซื้อที่บิ๊กซีดีกว่าอีก ถูกกว่า ที่บิ๊กซีถูกกว่า เนาะ อันนี้คือเบียร์สิงห์นี่เบียร์สิงห์ <laughs> เบียร์สิงห์ลาวอันนี้เบียร์ช้างลาว <laughs> นี่เบียร์ช้างลาวอันนี้เบียร์สิงห์ลาว โอ้เราซื้อที่ตลาดต้อง กระปุกละสิบแปดพันกีบอันนี้สิบสี่ สิบสี่พันห้าร้อยกีบนี่ เขาเรียกแบบนี้นะที่นี่เขาเรียกสิบสี่พันสิบห้าพัน เขาไม่เรียกศูนย์ด้านหลัง <laughs> จะตีเป็นเงินพันไปหมดเลยถ้าเป็นศูนย์ด้านหลัง ปากซีดไปหน่อย ของบ้านเราเลย เนาะอันนี้คือบิ๊กซี รีวิวบิ๊กซี ทุกอย่างของนำเข้าจากไทยจ้าไทย original สุดๆ <laughs> ก็คือบิ๊กซีของคนไทยเลยเนาะเอาง่ายๆ แต่เจ็บใจลาวมาก เจ็บใจเบียร์เฉยๆ ถ่ายรูปเป็นหลักฐาน ไม่ค่ายังไม่เปิด นี่ น้ำเปล่าน้ำเปล่าขวดละห้าพัน นี่ เห็นไหม น้ำเปล่าขวดละห้าพัน โรตีซิห้าพันเป็นเงินเท่าไหร่ ห้าพันกีบเป็นเท่าไหร่ ขวดเล็กสามพันขวดใหญ่ห้าพัน ห้าพันนะ น้ำเปล่าขวดละห้าพันห้า ขวดละแปดบาท ห้าพันห้าร้อยเนี่ย น้ำดื่มตาทิพย์ตาเสือเป็นหกร้อยเว้ย ซื้อน้ำดีกว่า เนาะ อืม อืมอืม อืมกุญแจติดอ่ะ กุญแจติด ซื้อน้ำดีกว่า ลุงลังมาก ภาษาไทยน้ำดื่มจิบ เหมือนบ้านเลยทุกอย่าง ข้าวก็มี น้ำเปล่าหนึ่งครับ เท่าไหร่ครับ สี่พันห้า เป็นสินค้านำเข้าจากบ้านเราหมดเลยนะจ๊ะ อยากกินข้าวต่อเนาะ ตุ้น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  คนละสี่พันหรอ สี่พันห้า คนละเจ็ดบาท โอเคหากินข้าวต่อ แค่นี้แหละจบการรีวิว ของ บิ๊กซีที่นี่บิ๊กซีที่นี่ก็คือของบ้านเรานั่นแหละจบ <laughs>